สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2สำหรับการตรวจสอบหรือพิจารณาอนุกรมเทเลสโคปว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออกนะคะสำหรับชุดนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะในกรณีที่อนุกรมที่กำหนดให้มีรูปร่างหรือลักษณะเป็นอนุกรมเทเลสโคปเราสังเกตอย่างไรว่าอยู่ในรูปแบบของอนุกรมเทเลสโคปนะคะจากตัวอย่างที่ 1 อนุกรมที่กำหนดให้สังเกตนะคะตัวเศษนะคะแล้วก็ตัวส่วน จะพบว่าตัวเศษนะคะมีค่าเท่ากันนะคะก็คือเป็น 1 ตลอดนะคะที่เขียนมาในรูปอนันต์ ส่วนตัวส่วนนะคะจะพบว่ามีการคูณกัน 2 พจน์นะคะและสังเกตนะคะมีการเชื่อมต่อหรือตัว connect นะคะสังเกตถ้าตัวแรก k คูณกับ k บวก1นะคะชุดต่อไปจะมี k บวก1เป็นตัวเชื่อมนะคะและชุดต่อไปในพจน์ที่ 3 ก็จะพบว่ามี k บวก2นะคะเป็นตัวเชื่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีรูปทั่วไปนะคะหรือ an คือเศษ1ส่วนด้วย k บวก1ลบ n คูณด้วย k บวก n นั่นหมายถึงว่าพจน์แรกน้อยกว่าพจน์หลังนะคะ1หน่วยนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูค่ะเราจะเริ่มไปใช้วิธีจากที่เราเคยเรียนการตรวจสอบอนุกรมอนันต์ว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกผ่านรูปแบบการหา ผลบวก n พจน์แรกหรือ Sn จากโจทย์ที่กำหนดให้อนุกรมนี้ วิธีทำค่ะเราจะมาแยกเป็นเศษส่วนย่อยๆ2ชุดที่ลบกัน แล้วตรวจสอบดูว่าผลลัพธ์ที่ได้ เท่ากันกับพจน์ที่กำหนดให้หรือไม่ ดังนั้นจากโจทย์จะพบว่าเศษ1ส่วนด้วย k คูณด้วย k บวก1เราจะแยกได้ชุดแรกก็คือ1ส่วน k นะคะชุดที่1ส่วนที่2ก็คือ1ส่วนด้วย1บวก k นะคะจากที่ครูวงเอาไว้ นะซึ่งทางขวามือนะคะได้เขียนเอาไว้แล้วคือ1ส่วน k นะคะลบด้วย1ส่วนด้วย k บวก1เดี๋ยวเราจะตรวจสอบว่าผลลัพธ์นี้ได้เท่าฝั่งซ้ายหรือไม่นะคะถ้าเราคูณกันนะคะในลักษณะการคูณไขว้ นะตามคลิปแนวทางการเรียนในชุดที่1นะคะเราจะพบว่า1คูณ k บวก1ก็จะได้ k บวก1อันนี้ครูทดไว้นะคะ จากนั้น k คูณด้วย1นะเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบก็จะเป็นลบ k ส่วนตัวล่างตัวส่วนนะคะเรายังไม่คูณเข้าไปนะให้เราเขียนเอาไว้ในรูปการคูณของ2พจน์เพื่อที่จะตรวจสอบได้ง่ายว่าเท่ากับนะคะพจน์แรกที่เราแยกมาหรือไม่ จะเห็นว่าตัวเศษ k ลบ k สามารถจะลบกันได้เป็น0ก็จะเหลือเศษ1นั่นหมายถึงว่าเราได้เท่ากับพจน์แรกนะคะส่วนตัวล่างก็จะมี k คูณกับ k บวก1ได้เท่ากันนั่นเองดังนั้นเราจะแยกพจน์อื่นๆในลักษณะแบบนี้นะคะเชื่อมต่อกันไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ นะคะบวกด้วย นะคะ1ส่วน k บวก1ลบด้วย1ส่วน k บวก2สำหรับชุดที่2นะคะเราแยกไปแล้วไปพจน์ที่3ค่ะอันนี้เราแยกแล้วนะคะพจน์1พจน์2พจน์ที่3ค่ะ ก็จะเป็น1ส่วนด้วย k บวก2ลบด้วย เศษ1ส่วนด้วย k บวก3ในกรณีที่แต่ละพจน์เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกแบบนี้ นะคะเราสามารถที่จะเขียนเรียงต่อพจน์ที่เราแยกเอาไว้เป็นเศษส่วนย่อยๆต่อกันได้เลยค่ะ ไปบวกถึงรูปทั่วไป ก็จะเป็นเศษ1ส่วน k บวก n ลบ1ลบด้วยเศษ1ส่วน k บวก n แล้วก็บวก ในรูปอนุกรมอนันต์ จากนั้นเราใช้ความรู้เรื่องของ การคำนวณปกตินะคะ ครูจะนำเอาลูกศรนี้ออกก่อน ผลลัพธ์ในบรรทัดต่อไปสังเกตนะคะว่าเนื่องจากว่าตอนที่เราแยกมาเนี่ยจะมีหน้าตานะคะเศษส่วนที่มีลักษณะซ้ำๆกันต่างกันตรงเครื่องหมายชุดหนึ่งเป็นบวกชุดหนึ่งเป็นลบนะคะอย่างเช่นนะคะชุดที่เราแยกมาในพจน์ที่2กับพจน์ที่3เหมือนกันแต่ต่างกันที่เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนั่นหมายถึงว่าการเรียงต่อกันแบบนี้เราสามารถที่จะเอามาลบกันได้ นั่นหมายถึงว่าพจน์ที่2จะถูกพจน์ที่3นะคะที่มีเครื่องหมายตรงกันข้ามเนี่ยบวกกันเป็น0นะคะแล้วเราสังเกตชุดอื่นๆนะคะก็จะพบว่าจะมีค่าเป็น0อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะสังเกตเห็นนะคะว่าตัวหน้ากับตัวหลังนะเวลาที่เราลบกันไปเนี่ยนะจะเห็นว่าพจน์ที่มากกว่าเนี่ยจะยังรอนะคะอีกพจน์หนึ่งถัดไปดังนั้นถ้าเราตัดทอนไปจนถึงหรือลบไปจนถึงพจน์ทั่วไปนะพจน์ทั่วไปที่ถูกลบก็คือพจน์หน้านั่นเอง ส่วนตัวหลังเนี่ยถ้าเราจะเขียนไปอีกนะคะเราจะพบว่าเดี๋ยวจะมีคู่ของเขาเนี่ยปรากฏอยู่แต่เนื่องจากตอนนี้เราจะคำนวณในส่วนของรูป Sn นั่นเองดังนั้นจากนี้ไปนะคะเราก็จะใช้รูปแบบของตัวเนี้ยไปคำนวณหา Sn ตอนนี้จะเห็นว่าชุดแรกเนี่ยแบ่งให้ดูแล้วนะคะและชุดต่อๆไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เหมือนกันดังนั้นรูปของ Sn ของเราก็จะนำตัวทั้งหมดเนี่ยเอามาบวกกันนั่นเองดังนั้นครูจะลบส่วนตรงนี้ทิ้งนะคะนะอันนี้เราจะดูรูปร่างของตัวอื่นๆนั่นเองในบรรทัดนี้นะคะเราก็จะไปหารูปของ Sn นะคะเมื่อกี้เราพิสูจน์แล้วว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่เราแยกออกมาเนี่ยมันเท่ากันนะดังนั้นเราจะไปหา Sn ค่ะ จะไปหา Sn นะนั่นเราก็จะไปขึ้นค่ะ Sn นะคะฝั่งขวาฝั่งซ้าย นะมีค่าเท่ากับนะแต่ละพจน์ที่แยกในรูปของเศษส่วนนะคะ2ชุดที่มาลบกัน นะเราก็จะเรียงต่อแบบนี้ไป นะจะมีตัวเชื่อมนะหรือตัว connect ตัวท้ายเนี่ยเชื่อมกันต่อไปเรื่อยๆอันนี้เรากำลังแยกในพจน์ที่2นะคะก็จะมี k บวก2นะพจน์ที่3ก็จะเป็นเศษ1ส่วน k บวก2ลบด้วยเศษ1ส่วน k บวก3บวกเป็นในรูปของพจน์ทั่วไป เศษ1ส่วน k บวก n ลบ1ลบด้วยเศษ1ส่วน k บวก n บวกในรูปของอนุกรมอนันต์แบบนี้นะแต่ตอนนี้เราต้องการที่จะหา Sn ดังนั้นส่วนที่เป็นอนันต์เราก็ไม่ต้องเขียนนะคะเราจะสิ้นสุดในพจน์ที่ n เท่านั้น ตอนนี้เราใช้ทักษะเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะเราสามารถที่จะนะคะ ขจัดตรงนี้หรือมันลบกันเป็น0แต่ละพจน์นะเราจะพบว่าพจน์หน้าเนี่ยจะมีคู่ของมันมาเป็นคู่ชุดของตัวมันเองโดยมีเครื่องหมายตรงกันข้ามดังนั้นพจน์ทั่วไปในชุดหน้านี้ก็จะกลายเป็น0ส่วนที่เหลือนะคะ ตามคลิปแนวทางการเรียนรู้ชุดที่1บอกว่าเราจะเหลือพจน์แรกกับพจน์สุดท้าย ดังนั้นตอนนี้นะคะเราพบว่าในรูปของ Sn ที่เราคำนวณมา ผลลัพธ์ที่เหลือก็คือเศษ1ส่วน k ลบด้วยนำเครื่องหมายลบมาด้วยนะคะเศษ1ส่วน k บวก n นั่นเองค่ะ จากนั้นเราใช้ความรู้เรื่องการตรวจสอบนะคะว่า ลำดับของผลบวกย่อยของชุดนี้มีค่าเข้าใกล้ผลบวกใดหรือไม่นะเราจะใช้การตรวจสอบผ่านลิมิตของ Sn ที่เราเรียนไปแล้วนะคะในเรื่องก่อนหน้านี้ ดังนั้นใช้ความรู้เรื่องของลิมิต1ส่วน k เนื่องจาก k เป็นจำนวนจริงใดๆดังนั้นลิมิตของ1ส่วน k ก็จะได้1ส่วน k นะคะส่วนลิมิตตัวหลังนี้จะพบว่ามีค่า n เกาะอยู่เมื่อ n เพิ่มมากขึ้นลิมิตของตัวท้ายของเราเนี่ยก็จะเข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง ดังนั้นผลลัพธ์ของลิมิต Sn เมื่อ n เข้าใกล้สู่ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน k ซึ่งเศษ1ส่วน k ถือว่าเป็นจำนวนจริง ดังนั้นจะพบว่าอนุกรมเทเลสโคปชุดนี้สามารถหาลิมิตของ Sn หรือหา S อนันต์ได้นั่นเองนะคะสรุปแล้วอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้านะคะจากลิมิต Sn นะคะเราอาจจะเขียนโดยใช้รูปของ S นะคะตัวใหญ่1ตัวแล้วก็เท่ากับผลลัพธ์ของลิมิต1ส่วน k ก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพบว่าตรงนี้สรุปว่าเป็นอนุกรม นะคะลู่เข้านั่นเองนะซึ่งมีผลบวกเท่ากับเศษ1ส่วน k สำหรับคลิปนี้ให้เด็กๆลองไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งและลองไปทำแบบฝึกหัดนะคะในเอกสารประกอบการเรียนรู้ชุดอนุกรมเทเลสโคปนะคะสวัสดีค่ะ